สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พาชมธรรมชาตินะคะ ชมลูกห่าน กับท้องฟ้าสวยๆ น่ารักมากเลย ครอบครัวนี้มี4ตัวใหญ่แล้วค่ะ โน่นในป่าโน่น ไปหาครอบครัวคุณแม่ลูกดกกัน นี่นะคะ นี่ยังตัวเล็กอยู่เลย เอ้า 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 ตัวเล็ก ไม่รู้คุณแม่ลูกดกอยู่ไหนนะคะ อยู่ข้างหน้าหรือเปล่าไม่รู้ ดอกไอ้นี่ก็สวยมากเลยค่ะ ดอกแอปเปิ้ลนะ โอ้ย น่ารัก นี่มีตัวนึง โอ้ย สายกล้องเร็วขอโทษนะคะ สายกล้องเร็วขอโทษค่ะ แดดดีมากเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าลมแรง ครอบครัวลูกดกไปอยู่ไหน ดูค่ะนก บินให้ว่อนเลยค่ะ เอ๊ะ วันนี้ไปไหนกันหมด ว่าแล้วมาอยู่นี่หรือเปล่า อยู่กับคุณยายค่ะ อยู่กับคุณยาย คุณยายมาให้อาหารนะคะ นี่ หาย นู่นอยู่นู่นค่ะ คุณแม่ลูกดก เห็นแวบๆ เดี๋ยวจอดรถที่นี่ Har det godt?
Ja, det har jeg.
Er det bare ærgerligt, ikke? Solen skinner, men det blæser meget.
Ja, det gør det.
มาหาคุณแม่ลูกดก ดูค่ะ สองตัวเล็กๆ
Så jeg sidder også her og kigger efter
Ja.
Altså.
Nej, jeg har ikke mad.
Nej. De er også sådan lidt tamme der, forældrene.
Åh, det der, det er en par, det der, jeg har set, jeg tror, de har 3 eller 4 børn.
Ja.
Den anden dag.
Jamen, så kan det godt være, at de har fået taget to.
Ja.
Ja, det passer meget godt.
Okay, jeg går under i stor familien der. De er der.
Ja, ja, ja. Det er rigtigt.
<laughs> De er meget søde.
Ja, det er de. Rigtig søde.
น่ารักมากเลย โอ้นี่ยังไม่ใหญ่มีหกตัว น่ารัก Hej. ดูค่ะทุกคนเยอะมาก อันนี้อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ตัวเท่าๆกันเลย โอ้ยครอบครัวนี้ก็หก เมื่อกี้ก็หก น่ารักมากเลยค่ะ ดูค่ะ น่ารัก อันนี้แม่ห่านทั้งนั้นนะคะ นี่ครอบครัวนี้มีสองตัว ครอบครัวใหญ่อยู่ไหนเอ่ย วันนี้ไม่เห็นครอบครัวใหญ่ ไปแล้วค่ะ น่ารักมากเลย ครอบครัวใหญ่อยู่ไหน อันโน้นก็ ครอบครัวโน้นมีสี่ห้าตัวค่ะ ยังไม่เห็นครอบครัวใหญ่เลย อาจจะอยู่แหล่งหน้านู่นที่เคยเห็นนะคะ ดูค่ะเขาเดินกิน มาเดินหากินกับแม่เขา น่ารัก เป็นห่านธรรมชาติ ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอแล้วค่ะทุกคน ครอบครัว <laughs> ครอบครัวขวัญใจเนาะค่ะ บ้านทางนี้สวยนะคะทุกคน ดูค่ะ ตัวเล็ก ไปกลับ หรืออาจจะอยู่ที่เกาะ มานี่อีกครอบครัวหนึ่ง กำลังว่ายน้ำมานะคะ ลมแรงค่ะ อากาศเย็น แดดออกงี้แต่อากาศเย็นมาก ครอบครัวนี้ก็ยังไม่ใหญ่นะคะเนี่ย โอ้ยตัวนี้นึง ดู สี่ตัว ตัวน้อยนึงไปแล้วเห็นคน ลมแรงค่ะทุกคน ถ่ายธรรมชาติให้ชมนะคะ อากาศดีๆ ท้องฟ้าสวยๆ สองตัว น่ารักค่ะ ครอบครัวโน้นหกตัว เป็ด ยายบอกว่าเห็นเป็ดแล้วนะคะ เป็ดมีลูกแล้ว นี่ค่ะ น่ารักมาก โอ้โห ตัวเล็กมาก น่ารักที่สุดเลย